ลดต้นทุนค่าปุ๋ยได้เกือบครึ่ง แต่ว่าผลผลิตยังได้เท่าเดิม เอ ฟังดูแล้วมันเหมือนจะดีเกินจริงไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคที่ชื่อว่า Fertigation นี่แหละครับ ที่เขาว่ากันว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรของเราไปเลยก็ได้ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่คือตัวเลขที่งานวิจัยหลายชิ้นเขายืนยันมาเลยนะ ว่าเราสามารถประหยัดปุ๋ยได้มากขนาดนี้จริง ๆ เมื่อเทียบกับวิธีที่เราหว่านกันแบบเดิมๆนะครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคิดในใจก็คือ เฮ้ย ตัวเลขมันดูสวยหรูขนาดนี้เนี่ย มันเป็นไปได้จริงหรอ แล้วเบื้องหลังของมันคืออะไร มาครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลย ว่าจริงๆ แล้วมันทำงานยังไง โอเค ก่อนที่เราจะไปดูทางแก้เนี่ย เราต้องย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุกันก่อนครับ ว่าไอ้วิธีเดิมๆ ที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันเนี้ย ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปเนี่ย มันหายไปไหนหมด นี่แหละครับ คือความจริงที่น่าตกใจเลยนะ คือปุ๋ยที่เราซื้อมาแพงๆ เนี่ย หว่านลงไปร้อยส่วน พืชเอาไปใช้ได้จริง ๆ อาจจะแค่ สิบ หรืออย่างเก่งก็ สี่สิบ ส่วนเท่านั้นเอง แปลว่าเงินของเราเกินครึ่งหนึ่ง มัน เอ่อ มันหายวับวับไปกับตาเลย โอ้โห พอเห็นเป็นคาบแบบนี้แล้วมันชัดเลยนะครับ ดูสิครับ แท่งสีชมพูที่บอกว่าเป็นปุ๋ยที่เสียไปเนี่ย มันสูงกว่าแท่งสีเขียวที่พืชได้ใช้จริงแบบคนละเรื่องเลย นี่ไม่ใช่แค่ปุ๋ยนะ ที่หายไป แต่มันคือเงินในกระเป๋าเราล้วนๆเลยที่แบบละลายไปกับดินกับฟ้า แล้วคำถามคือมันหายไปไหนได้บ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือ โดนน้ำชะล้างลงไปในดินลึกเกินกว่าที่รากพืชจะไปถึงได้ หรือพอฝนตกหนักๆเข้าหน่อย ก็ไหลไปกับน้ำหมดเลย บางส่วนก็ระเหยกลายเป็นแก๊สไปในอากาศซะงั้น หรือแม้แต่ตอนที่เราหว่านเองนี่แหละครับ มันไม่เคยจะสม่ำเสมอเลย บางจุดได้เยอะ บางจุดก็แทบไม่ได้เลย และนี่แหละครับคือพระเอกของเราในวันนี้ Fertigation เป็นเทคนิคสมัยใหม่ที่เขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้โดยเฉพาะเลย ถ้าจะอธิบายแบบบ้านๆเลยนะ Fertigation ก็คือการเสิร์ฟอาหารให้พืชแบบ Delivery ค่ะ คือแทนที่เราจะหว่านไปทั่วๆ เราก็เอาปุ๋ยไปละลายกับน้ำ แล้วก็ส่งผ่านท่อไปหยดแมะแมะลงตรงโคนต้น ตรงที่รากเขาอยู่พอดีเป๊ะๆเลย พูดง่ายๆก็คือให้ปุ๋ยไปพร้อมกับให้น้ำนั่นเองค่ะ แล้วดูผลที่ได้สิครับ โอ้โห มันคนละเรื่องเลย คือมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากเดิมที่ปุ๋ยส่วนใหญ่หายเกลี้ยง ตอนนี้กลับกันเลยครับ พืชเอาไปใช้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เสียไปเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง ทีนี้เคล็ดลับความแม่นยำของมันอยู่ตรงนี้ครับ การวัดค่า EC หรือค่าการนำไฟฟ้าในน้ำ พูดง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับเป็นเครื่องมือที่คอยบอกเราว่า ตอนนี้น้ำที่เราจะให้พืชเนี่ยมีปุ๋ยเข้มข้นแค่ไหน มันทำให้เราสามารถปรุงอาหารให้พืชได้แบบพอดีพอดีในแต่ละช่วงการเติบโต ไม่มากไปจนพืชสำลัก หรือว่าน้อยไปจนขาดสารอาหารครับ เอาล่ะ พอเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าจะเริ่มทำล่ะ มันมีทางเลือกอะไรให้เราบ้าง ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ มันมีอยู่ สาม เส้นทางหลักๆ ให้เราได้เลือกเดินกัน ตารางนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ มาดูกันทีละทางเลือกนะ เริ่มจากทางแรกก่อนเลย แบบ Full Option คือติดตั้งระบบ Fertigation เต็มรูปแบบเลย อันนี้แน่นอนลงทุนสูงแต่ผลตอบแทนก็สูงสุดเหมือนกัน ประหยัดปุ๋ยได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนทางเลือกที่ สอง เป็นแบบกึ่งระบบ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ ลงทุนน้อยลงมาหน่อย ประหยัดได้ราวๆ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายครับ ทางเลือกที่ สาม คือทำแบบเดิมแหละ แค่พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น อันนี้แทบไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย แต่ก็ตามนั้นครับ ประหยัดได้น้อยสุด แถมความเสี่ยงก็ยังสูงอยู่ดี พอเห็นทางเลือกทั้ง สาม ทางแล้วเนี่ย เรามาลองฉายภาพอนาคตกันหน่อยดีกว่า ว่าถ้าเลือกเดินแต่ละเส้นทางแล้ว อีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ภาพมันจะเป็นยังไง สำหรับคนที่ใจถึง เลือกทางแรกเลย ลงทุนเต็มระบบ แน่นอนครับ ปีแรกเนี่ย อาจจะเห็นตัวเลขแดง ๆ หน่อยนะ เพราะค่าติดตั้งมันสูง แต่พอเข้าปีที่ สอง ปีที่ สาม ก็จะเริ่มเห็นจุดคุ้มทุนแล้ว และหลังจากนั้นไปคือกำไรยาวๆเลยครับ ทั้งจากการประหยัดค่าปุ๋ย แถมผลผลิตก็ยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นได้อีก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เป็นแนวทางที่ยั่งยืนที่สุดเลยครับ ส่วนทางเลือกที่ สอง อันนี้เป็นเหมือนทางสายกลางครับ ค่อยเป็นค่อยไป ก็คือเราจะลดต้นทุนค่าปุ๋ยลงได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ผลผลิตก็ยังคงที่เท่าเดิม มันเหมือนกับการค่อยๆ หยอดกระปุกไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อเก็บเงินแล้วค่อยขยับขยายไปสู่ระบบเต็มรูปแบบในอนาคต สุดท้ายถ้าเราเลือกที่จะเอ่อยังไม่ทำอะไรก็คือทำแบบเดิมต่อไป มันก็หมายความว่าต้นทุนค่าปุ๋ยของเราก็จะยังสูงปรี๊ดเหมือนเดิม แล้วก็ต้องแบกรับความเสี่ยงมหาศาลเลยเวลาที่ฝนตกหนักๆว่า ปุ๋ยที่หว่านไปจะหายเกลี้ยง ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้ผลผลิตลดลงได้ แถมในระยะยาว ดินก็จะค่อยๆ เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ อีกด้วยครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าแล้ว ที่เหลือมันก็คือการตัดสินใจของแต่ละคนแล้วล่ะครับ ว่าจะเลือกอนาคตแบบไหนให้กับไร่ของตัวเอง ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ระหว่างเงินที่ต้องจ่ายในวันนี้ กับผลกำไรและความมั่นคงในวันข้างหน้าสำหรับไร่ของเราสำหรับอนาคตของเรา อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด